สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับแดดแรงๆ และโปรแรงๆ แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะออยแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ แนะนำคันนี้เลยเป็นเจ้า D-MAX นะคะ All New Spark เครื่องยนต์ 3.0 ปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดด้วยโลโก้นะคะ เป็นสีโครเมียมให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย และที่สำคัญล้อแม็กนะคะ ได้เป็นล้อแม็ก TE สีทองนะคะ ลูกค้ามาพร้อมล้อแม็กคู่หน้านะคะล้อกระทะผ่าคู่หลังนะคะคันนี้ ในส่วนด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ รอบคันนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ3ก้านใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ระบบแอร์นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เบาะหนังได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญคันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยเพียง 40,000 โลเท่านั้นเองลูกค้า และมาพร้อมกับ ล้อกระทะนะคะ เหมือนที่ออยแจ้งไปเลยนะคะ ได้เป็นล้อกระทะผ่าคู่หลังนะคะ มาพร้อมยางบรรทุกเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า ในส่วนด้านหลังตู้นะคะ เราตัดให้ใหม่นะคะ ตรงรุ่นนะคะ บุไม้อัดหนา 4 มิลลูกค้า คันนี้เอาไปเลยนะคะ ได้เป็นตู้ตัดใหม่ให้ตรงรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในส่วนสีนะคะ สีก็ได้เป็นสีเดิมๆเลยนะคะ ได้เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วออยจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะ คันนี้นะคะจะบอกว่า เป็นรถที่วัยรุ่นนิยมเลยก็ว่าได้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 อย่างที่บอกไปเลยนะคะ คันนี้นะคะ ระบบห้องเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอนนะคะ มี ABS ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แผ่นเพจแผ่นมอกอยู่ให้ครบนะคะ คานหน้านะคะ ไม่มีการหม่งหน้ามาแน่นอนนะคะ ไม่มีการถอดน็อตออกไปขันไขทำสีแต่อย่างใดนะคะเมคอาร์ตยังอยู่กลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าคันนี้แผ่น ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่ให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ออยจะมาเปิดตัว ค่าตัวน้องดีกว่า และที่สำคัญนะคะ ค่าตัวน้องนะคะ มาเบาๆเพียง 459,000 บาท หรือผ่อนเบาๆเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าของน้องคันนี้นะคะ ลูกค้าแนะนำให้โทรหาออยที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ